สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยนำแฟนบอลมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์คาดการณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมวยไทยเจ็ดสีนะครับสัปดาห์นี้งดแข่งขันมวยรอบปูนเสือหนึ่งสัปดาห์นะครับมวยรอบปูนเสือจะกลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งในสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ สัปดาห์นี้ครับมวยไทยเจ็ดสีคู่แรกนะครับเป็นการเจอกันระหว่างแสงศักดาบอยท่าฉางเจอกันกับยอดขุนพลสพงษ์อมรซึ่งเป็นมวยมาแทนทั้งคู่นะครับต่อยกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ แสงศักดานะครับมวยสุราษฎร์ซ้อมเกียรติฟูเฟื่องอายุ สิบเก้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเป็นมวยหมัดหนักออกแนวฝีมือนะครับดักเตะดักต่อยนะครับอาวุธรุนแรงทุกลูกลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับแปดไฟหลังนะครับแปดไฟหลังยังไม่เคยใช้บริการกรรมการให้คะแนนนะครับชนะน็อกห้าแพ้น็อกสามล่าสุดก็ชนะน็อกยกสี่กิ่งไผ่สวนไผ่นายยิ้มที่ศึกเกียรติเพชรเวทีอ้อมน้อยนะครับแบบแฟนมวยงงกันนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ต่อยกันอยู่ดีๆกรรมการจับแพ้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ส่วนคู่ชกยอดขุนพลสพงษ์อมรนะครับก่อนนี้ต่อยในสายศึกกลุ่มพลังใหม่แต่ย้ายมาต่อยแต่ว่าก็มาต่อยในสายศึกมวยไทยเจ็ดสีเอาไปแล้วไฟหนึ่งนะครับมวยจากนครศรีธรรมราชอายุ สิบแปด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองค่ายมวยสพงษ์อมร เป็นประเภทมวยขวามวยเข่าอาวุธครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นดักเตะดักต่อยก็ได้นะครับหรือเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยในล็อกลัดเด้งตีดีขวางแทงยัดไส้แรงมีหมัดมีศอกสลับ ล่าสุดเลยชนะคะแนนมรกตเอราวัณในศึกมวยไทยเจ็ดสี สิบสอง มกราคม หกแปด ต่อย หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับแดงได้หนักนะครับแดงได้ลูกหนักลูกแรงนะครับส่วนทางด้านยอดขุนพลได้ความหลากหลายได้เปรียบรูปร่างมุมมองผมชอบที่ยอดขุนพลสพงษ์อมรจะชนะแสงศักดาบอยท่าฉางครับ แล้วก็คู่สองพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับ Facebook นวพลควายงามเจอกับอดัมโสเดชะพันธ์ คู่นี้นะครับเจ้า Facebook เนี่ยถือว่าเป็นนักมวยที่ชื่อมาก่อนตัวนะครับลูกชายของนวพลลูกพระคริสครับปีนี้อายุ สิบห้า ปีมวยกาฬสินธุ์ซ้อมนวพลควายงามเป็นประเภทมวยเข่าดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในคีบค้ำแทงยัดไส้แรงขวางแทงดี ปอดใหญ่ไปแรงนะครับช่วงนี้ฟอร์มกำลังสดกำลังแรงล่าสุดชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์กวยบางโคแหลมในศึกเกียรติเพชรสัญจร ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแกนในศึกมวยไทยเจ็ดสี ส่วนคู่ชกนะครับเจ้าอดัมสอเดชพันธ์มวยนาราธิวาสอายุ สิบเจ็ด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองสอเดชพันธ์เป็นมวยสูงยาวประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดี <coughs> อาวุธหลากหลายครบเครื่องมีเดินมีถอยนะครับดักสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงดักเสียบดักแทงดีนะครับขวางแทงยัดไส้แรงหมัดศอกอันตราย ล่าสุดชนะน็อกยกหนึ่งแสงทองน้อยแสงทองคาแกตในศึกท่อน้ำไทย สิบเก้า มกราคม หกแปด ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนยอดเปรมชัยเกียรติประภาสในศึกเกียรติเพชร เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับ Facebook นะครับสดหนุ่มนะครับมันก็มันก็หนุ่มด้วยกันแหละนะครับได้ลูกสดได้เปรียบ ลูกบูลูกสู้นะครับแล้วก็ได้เปรียบหน้าเสือสภาพแวดล้อมส่วนอดัมนะครับได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างนะครับได้เปรียบในเรื่องรูปร่างแล้วก็ความหลากหลายมุมมองผมนะครับชอบที่อดัมสอเดชพันธ์จะชนะ Facebook นวพลควายงามครับ คู่สามก่อนจะไปว่ากันขอฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับผู้สนับสนุนหลักของเรามวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาในเวทีเปิดให้แฟนมวยได้ลุ้นได้เชียร์ทุกวันทุกช่องทุกเวทีนะครับบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยทุกมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดสนใจอยากเป็นสมาชิกก็ add ไลน์ไปที่ แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับบริการดีมาตรฐานมั่นคงต้องมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปด คู่สามนะครับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยเจอกับทศกัณฐ์ช้างนครศรีพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์สดเจอเก๋าเพชรหนึ่งนะครับนักมวยฝรั่งเศสอายุสิบเก้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าซ้อมเพชรมวยไทยเป็นมวยบู๊นะครับปอดใหญ่ปลายแรงขยันออกอาวุธเดินสาดแข้งต่อยหมัด วงในล็อกรัดเด้งตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกอันตรายหัวจิตหัวใจเกินร้อยล่าสุดนะครับสะดุดแพ้คะแนนให้กับนาดานาดากะเอวาสปอร์ตยิมที่ญี่ปุ่นเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ก่อนนั้นก็ชนะน็อกยกสามสุหล่อสจต้งปาจีนที่บุรีรัมย์แล้วก็ชนะน็อกยกสามแพรวพราวเพชรพาวฟ้าที่มวยไทยเจ็ดสี ส่วนทศกัณฐ์ช้างนครศรีรุ่นพี่จากนครศรีธรรมราชอายุยี่สิบสี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบหกซ้อมสิงห์มาวิน เป็นมวยฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายหน้าเตะหนักเตะแรงนะครับหมัดศอกอันตรายวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรง ล่าสุดเลยชนะคะแนนอนุวัฒน์ วี เค เขาใหญ่ในศึกท่อน้ำไทยแล้วก็ชนะคะแนนนิธิกร เจ พี Power ในศึกท่อน้ำไทย ก็นะครับ ฟอร์มหลังดีด้วยกันทั้งคู่นะครับฟอร์มหลังดีด้วยกันทั้งคู่มุมมองผมชอบที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าลุ้นนับลุ้นน็อกได้จะชนะทศกัณฐ์ช้างนครศรีครับ แล้วก็คู่เอกสัปดาห์นี้นะครับเป็นมวยต่างศึกต่างสายคัมแบ็กทีเคยุทธนาเจอกับปาฏิหาริย์ป๋าโดอยุธยาพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ เจ้าคัมแบ็กนะครับเจ้าบ้านเจ็ดสีนะครับมวยโคราชอายุยี่สิบสี่สูงร้อยเจ็ดสิบห้าซ้อมทีเคยุทธนาเป็นมวยซ้ายตักจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีตั้งรับจับทางเก่งดักเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะแล้วพับเตะแล้วคานะครับดักเสียบดักแทงดีมีที่เด็ดตรงศอกนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ล่าสุด ชนะคะแนนพลเสน่ห์โสภูมิพัฒน์ในศึกมวยไทยเจ็ดสี แล้วก็แพ้คะแนนเดโชปอบริลักษ์นะครับในศึกเกียรติเพชรสัญจรส่วนคู่ชกปาฏิหาริย์ป๋าโดอยุธยานะครับข้ามสายข้ามศึกมาจากทางเพชรยินดีนะครับมวยอุบลอายุยี่สิบสองสูงร้อยเจ็ดสิบห้าซ้อมพอหลักบุญเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมเดินหน้าสาดแข้งต่อยบันนำวงในคีบค้ำแทงแรงนะครับมีหมัดมีศอกเสริมสู้ดีปลายแข็งแกร่งแข็งแรงล่าสุดชนะน็อกยกสามเพชรวันชัยวอสังประภัยในศึกมวยมันวันศุกร์แล้วก็มีแพ้คะแนนธงน้อยวอสังประภัยในศึกเพชรยินดี คู่นี้นะครับฟอร์มโดยรวมพอกันกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงรูปร่างสูสีมุมมองผมชอบที่เจ้าบ้านครับคัมแบ็กทีเคยุทธนา จังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่าอาวุธหลากหลายกว่าจะชนะปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับสามตัวชอบศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ ตัวแรกนะครับชอบไปที่ยอดขุนพลสพงษ์อมรนะครับตัวที่สองนะครับชอบไปที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยตัวที่สามชอบที่คัมแบ็กทีเคยุทธนาขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยสวัสดีครับ